เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่ มีมาแค่หกเหรียญเท่านั้นค่ะสิบบาทสองห้าสามสี่มีมาทั้งสิ้นหกเหรียญเนี่ยค่ะหกเหรียญปีสองห้าสามสี่นี่ก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะ เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่ห้าค่ะ อันดับที่หนึ่งคือสองห้าสามสามอันดับที่สองสองห้าสามหนึ่ง อันดับที่สามสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตสามสามจำนวนผลิตหนึ่งร้อยเหรียญสามหนึ่งหกหมื่นสองร้อยเหรียญสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าหมื่นเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะสี่หนึ่งนะคะเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญสองห้าสี่สองตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สี่หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญก็มาอันดับนี้ค่ะ สองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้น หนึ่งล้านนี่ถือว่าไม่เยอะนะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสน ค่ะแล้วแล้วสามสี่เนี่ยเป็นเหรียญที่ตัว ตัวตัวผลิตตั้งแรกๆนะคะพอปีแรกมันสามหนึ่งแค่สามหนึ่งสามสองสามสามเนี่ยสามสี่เป็นเป็น เป็นปีผลิตที่ต้นๆเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงผ่านใช้มานาน นะคะมีความ มีความที่สมบูรณ์ให้เราสะสมน้อยมากหายากมากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญผ่านใช้แล้วก็ค่อนข้างจะสึก สิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่ห้าของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สามสี่กับสี่สอง รับซื้อเท่ากันค่ะยี่สิบบาท สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง อยู่ไหนละอ่ะสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งรับซื้อผ่านใช้ห้าร้อยไม่ผ่านใช้หนึ่งพันสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อ ไม่สวยสามสิบสวยห้าสิบ สิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบสิบบาทปีสองห้าสี่สอง รับซื้อยี่สิบ เนี่ยค่ะ เหรียญสิบบาทที่รับซื้อนะคะ สิบบาทปีสองห้าสองสองห้าเอ่อเหรียญสิบบาทนะไหนๆคุยกันเรื่องสิบบาทเดี๋ยวคุยอีกพศหนึ่งคือพศที่ป้านาข้องใจนะคะคือสิบบาทปีสองห้า ห้าสาม ห้าสองห้าสามห้าสี่ค่ะ สิบบาทหมุนเวียนพศสองห้าห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เป็นพศที่ป้านาถมีความสงสัยนะคะคือพศสองห้าห้าสี่ในฐานการผลิตที่เปิดเผยได้ระบุออกมาว่าผลิตสามแสนเหรียญแต่เหรียญในท้องตลาดที่เราหาเจอเยอะมากนะคะปีสองห้าห้าสี่เยอะมากตอนแรกป้านาถเก็บค่ะสองห้าห้าสี่พอดูตามตำราดูตามข้อมูลแล้วนะก็น่าเก็บเพราะสามล้านเหรียญเก็บไปเก็บไปโอ้โหมาแบบเยอะมากตอนตอนแรกรับซื้อด้วยนะ รับซื้อด้วยปรากฏว่าโอ้โหมาทีแบบ มาทีเป็นพันเหรียญพันเหรียญตอนหลังป้านาก็หยุดรับซื้อแล้วไม่เอาแล้วไม่รับแล้วพอมาเยอะเยอะเกินเยอะเกินแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีปัญหากับจำนวนผลิตบอกสามล้านเหรียญแต่ดูเหรียญที่ ที่ในระบบ ที่พบเจอ จำนวนจึงไม่สอดคล้องกันนะคะปีสองห้าห้าสี่ค่ะฝากไว้ค่ะอีกปีหนึ่งนะคะปีสองห้าห้าสองปีสองห้าห้าสองจำนวนผลิตที่ระบุไว้ในคู่มือในฐานข้อมูลต่างๆห้าสิบเก้าล้านเหรียญค่ะปีสองห้าห้าสองนะคะ ระบุว่าผลิตห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่เหรียญที่หาจริงในท้องตลาดในระบบนะคะหายากมากค่ะห้าสองหายากมากหายากพอกับห้าสามค่ะสองห้าห้าสองกับสองห้าห้าสามเหรียญเป็นเหรียญที่หายาก ใกล้เคียงกัน นะคะ ทั้งที่ห้าสามเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่เจ็ดจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเหรียญ ก็โอเครับได้อยู่ จำนวนผลิตประมาณนี้แล้วก็เหรียญที่เจอในท้องตลาดก็น่าจะสอดคล้องกัน เหรียญที่มีปัญหาสำหรับป้านานะคะที่คาใจก็คือสองห้าห้าสองกับสองห้าห้าสี่ เขาข้ามห้าสามเนาะ ห้าสองกับห้าสี่จำนวนผลิตกับ กับเหรียญที่เราเจอในระบบ เขา เขาไม่ใกล้เคียงกันเขาไม่เขาไม่เท่ากันไม่ในความรู้สึกนะคะไม่เท่ากัน สองห้าห้าสองฐานการผลิตจำนวนการผลิตระบุไว้ว่าห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่เหรียญหายากมากหาไม่เจอนะคะหายากมากสองห้าห้าสอง ส่วนสองห้าห้าสี่ฐานการผลิตนะคะจำนวนการผลิตที่เปิดเผยได้ที่เจออ้างอิงได้คือสามล้านเหรียญสามล้านเหรียญแต่เหรียญจริง เจอเยอะมากค่ะสองห้าห้าสี่เจอเยอะมากจนแม่ไม่สะสมแล้วป้านัทป้านัทปล่อย เขาแลกหน้าเหรียญไปหมดทั้งที่ซื้อมาซื้อมีส่วนต่างมาแต่ตอนหลังไม่เก็บแล้วให้ เอฟ ซี แล้วก็ให้นักสะสมอื่นๆแลกหน้าเหรียญไปเลยหรือไม่ก็เอาไปทอนปกติเลยนะคะไม่เก็บค่ะ